สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สะพาน ชลมารคนะครับ ชลบุรีนะครับ ข้างๆก็จะเป็น ทะเลนะครับ สวยสุดลูกหูลูกตา ข้างบนวันนี้ก็ จะสวยงามมากครับ มองเห็นวิวทิวทัศน์ไกลสุดลูกหูลูกตาครับ วันนี้ก็เมฆก็สวยจริงๆนะครับ เป็นสะพานที่สวยนะครับ สามารถจอดรถ ถ่าย รูปนะครับ ลง Instagram ลง Facebook ลง YouTube ได้นะครับ มี กิจกรรมหลากหลายนะครับข้างๆเนี่ยตอนกลางคืนก็มี วัยรุ่นนะครับ มากินมาดื่มนะครับ สถานที่สวยงามนะครับผมมาหลายครั้งแล้วครับ เพราะว่า ไม่ใช่คนชลบุรีแต่ก็เหมือนคนชลบุรีไปแล้วนะครับ ตอนนี้เพราะว่าบ้านลูกสาวก็อยู่นี่นะครับ คุณครูก็อยู่นี่นะครับ วันนี้พอดีเรามารับคุณครู ปิดเทอมกลับกรุงเทพนะครับ ก็เลยแวะมาเที่ยวมาชมนะครับผม บรรยากาศสวยงามจริงๆนะครับผม ใครชอบ คลิปแล้วก็คลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม นี่คือสะพานชลมารคชลบุรีครับผม